สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่กำลังเบิ่งช่องจินตนา Channel อยู่ในขณะนี้ค่ะ ค่ะ มื้อนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ค่ะ กะเที่ยงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง วันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 เอาลาวสตาร์รายวันมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันค่ะ ลาวสตาร์ของพ่อเสริฐเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่เข้าๆ ออกๆ มาเนาะค่ะ แล้วก็สองสามงวดผ่านมาของพ่อบ่เข้า ก็ตามต่อเด้อค่ะพี่น้อง อย่าพลาดเด้อ เพราะว่าพ่อลาวก็อยากให้พี่น้องถืกเนาะค่ะ เพิ่นก็หาเวลาที่จะเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้สมหวังทุกๆ คนค่ะ มื้อนี้ก็เลยเอามานำให้เบิ่งคือเก่า แล้วก็บ่มีไผรู้เนาะค่ะ ว่ามันจะเข้าหรือหลุดเนาะค่ะ ก็เฮ็ดมาให้เป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง ให้ติดตาม เพราะที่ผ่านมาพ่อก็บ่ให้ผิดหวังแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็มีบ้างเนาะค่ะ นักปราชญ์ย่อมรู้หลง หงส์คำย่อมถูกบ่วง ควายเฒ่าย่อมตื่นไถ เป็นความเพิ่นว่าอีหลีค่ะพี่น้อง กะให้เบิ่งแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้อง อันพ่อเสริฐกะให้มาให้เป็นแนวทางลาวสตาร์ค่ะพี่น้อง ให้มาทุกมื้อทุกมื้อค่ะ พ่อก็เสียสละเวลาเฮ็ดคำนวณออกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะ เบิ่งแล้วก็อยากมักชอบก็ตามต่อ คันบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งไว้ค่ะพี่น้อง จินตนาก็บ่ได้ให้พี่น้องเชื่อทั้งเบิดค่ะ แล้วก็พ่อก็ให้มาเพื่อให้พี่ให้น้องพอได้เบิ่งค่ะ พอบ่เหงาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เล่นให้ม่วน เบิ่งให้ม่วนก็ม่วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาค่ะ มื้อนี้พ่อให้มาตัวใด เด่นวิ่ง 4 รอง 6 กัน 8 หน่วยบวกวินของพ่อก็มี 4 6 0 8 ตัววินมี 1 กับ 2 ค่ะ 4 6 0 8 วินกันกับ 1 กับ 2 เด้อค่ะ 4 6 0 8 ตัววินก็คือ 1 กับ 2 เอามาวินกันค่ะพี่น้อง ตัวเนี้ย ตัวรูดกับตัววินน่ะ รูด 4 กับ 6 ของพ่อ แล้วก็ตัวหลักหน่วยบวกวินเนี่ยค่ะ พ่อให้เบิ่งตัวนี้เป็นหลักเลยเด้อค่ะ เอกลักษณ์ของพ่อ อันนี้จินตนาย้ำแล้วย้ำอีกทุกคลิปเลยค่ะพี่น้อง ย้านพี่น้องลืมค่ะ หรือว่าผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ยังบ่รู้จั่งซี้นะคะ ว่าเอามามีความหมายหยังซี้นะคะ พ่อก็ให้รายละเอียดมาทั้งเบิดเนาะค่ะ มันก็เลยดูหนาตา ดูเหมือนเลขเยอะค่ะพี่น้อง แต่จริงๆ รายละเอียดของพ่อ พ่อให้มาละเอียดมากค่ะ ก็เลยให้ แล้วก็เป็นตัวเด่นพร้อมเด้ค่ะพี่น้อง ตรงนี้บ่เคยหลุดค่ะ ค่ะพี่น้อง แล้วก็สามตัวค่ะ 624 406 628 821 268 ตัวเน้นย้ำก็คือขีดเส้นใต้สีแดงค่ะ คือ 406 แล้วก็ 268 ส่วนพี่น้องจะมักตัวอื่นๆกะเบิ่งเอาค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้พ่อเน้นให้ แล้วก็สองตัวมี 00 34 36 69 46 18 24 54 06 88 76 24 90 10 21 และ 68 ส่วนที่ขีดเส้นใต้คือตัวที่พ่อเน้นให้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมบ่มักตัวที่พ่อเน้นให้กะหยิบจับไปเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้ให้พ่อเสริฐให้มาเป็นแนวทางค่ะ พ่อเสริฐคำนวณ ฝากกดติดตามช่องจินตนา Channel นำแน่เด้อค่ะ กดติดตามจะได้ไม่พลาด เพื่อเลขพ่อเขาสามตัวปังๆ พี่น้องจะได้บ่ต้องพลาดค่ะ กะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับเบิ่งค่ะพี่น้อง ให้เป็นแนวทาง ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ่อเสริฐที่นำตัวเลขแนวทางมาให้พี่ให้น้องผ่านช่องจินตนา Channel ให้พี่น้องได้เบิ่งกันในมื้อนี้ค่ะ ค่ะ ขอให้พี่น้องผู้รับชมช่องจินตนา Channel อยู่ในขณะนี้ทุกๆ คนขอให้มันหมานๆ ปังๆ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพดี มีเงินทองเข้ากระเป๋าทุกๆ มื้อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ บรรยากาศบ้านเฮาค่ะพี่น้องเอ้ย จักสิแล้งสิหนาว แต่ก่อนเป็นป่าไปเบิดค่ะ เป็นป่าทึบคือยังเห็นอยู่ข้างหน้าค่ะ ขยายหมู่บ้านออกมา หว่านปอเทืองไว้ค่ะพี่น้อง หว่านตอนบ่มีฝน มาตอนมีฝนมาเป็นขึ้นจั่งซี้ แห้งแล้งค่ะ ว้าย มีตัวหนอนด้วย หนอนแบบนี้เต็มหมดเลย หนอนตัวลายๆ เต็มหมดเลย มีทุกต้นเลย อี จั๊กจี้ แหวะยะ จะกล้าเดินผ่านเลยเนี่ย จักหน่อยก็หาจักจั่นค่ะพี่น้อง ฆ้องกะปอม แต่ก่อนนำป่าแถวเนี้ยเยอะแยะเลยค่ะ สมัยเก็บผักหวาน แต่ก่อนก็มาเก็บผักหวานอยู่แถวเนี่ย ตอนนี้โล่งไปเบิดค่ะ มีรถแล่นผ่านเข้าไปถึงข้างในน่ะ บรรยากาศดีมากๆ เลยค่ะทางนั้น เดี๋ยวจะเข้าไปให้รถบรรทุกดินเขาหยุดก่อนค่ะ ตอนนี้เขากำลังแล่นดินอยู่ ติดถนนใหญ่ค่ะ